สวัสดีนะครับ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน หรือ นะครับผมท่านใดเนาะที่เข้ามารับชมน้องช้างนะครับผมพลายเสาห้านะผมก็อย่าลืมฝากติดตามให้กับ น้องเสาห้าด้วยนะครับผม วันนี้ ควานก็ไปสายนะครับผม อยู่ประมาณที่ หกโมงเกือบทุ่มหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเราจะไป ประมาณสี่โมงกว่าไปถึงนู่นก็ห้าโมงนะครับผม วันนี้ พ่อควานนะครับผมไปช้านิดหน่อยนะครับผม พอดีอากาศ ฝนตกแล้วก็นอน เคลิ้มนะครับผม วันนี้เสาห้าก็ ไปช้ากว่า พังพลอยนี่นะครับผมแล้วก็น้องขวัญข้าวนะครับผม ก็เดินไปนะครับผม พอดีฝนตกแต่หัวค่ำเอ้ยตั้งแต่ตอนเช้านะครับผม เสาห้าของเราก็จะ ยืด ยืดตัวนะครับผม โครงสร้างจะ จะสูงกว่านิดหน่อยนะครับผม เพราะว่า หุ่นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมนะผม อ้วนมากนะครับผม ดูบั้นท้ายจะ ก็คือ เป็นวัยที่ เจริญเติบโตนะครับผม งาน้องจะใหญ่มากนะครับผม มานี่ลูกมาเฮ้ อามินะไหม วัดไม่ใช่คือ นี่นะครับผม วัยของน้องนะผม สังเกตดูงาน้องจะใหญ่มากนะครับผม แล้วก็โครงสร้าง หัวจะ เชิดหน่อยนะครับผม จะเดิน ถ้าอยู่กับควานก็จะเดินแบบ เยอะอยู่ไหนเอ้นี่ อยู่ไหม เป็นประมาณนี้นะผม หัวน้องนะครับผม แล้วก็ เราก็ วันนี้ พ่อควานก็ไปสายนิดหน่อยนะครับผม หกโมงกว่า <laughs> กว่าไปถึงก็ทุ่มหนึ่งแป๊บเดียวก็ สามทุ่มก็กลับมาบ้าน <laughs> กว่าจะไปถึงนะครับผม หกโมงจะเข้าทุ่มหนึ่งนะครับผม ไปสายกว่า ทาง แม่พลอย พลอยนี่มามามาเยอะมา นี่พูดอยู่เว้ย จะมีกระดิ่งทองด้วยนะครับผม กับควานเองนะครับผม ดูงานนะผม ครับผม ดูงานน้องจะจะยาวยาวกว่านะครับผม ยาวมากนะผม เพราะว่า เอ่อพ่อควานวัดดูนะผม อีกไม่กี่เซนก็จะถึงเม็ดนะครับผม งานน้องตอนนี้นะครับผม เพราะว่าควานก็จะวัด เพราะว่า ศอกกว่าศอกกว่าก็ อีกไม่กี่เซนก็ถึงเม็ดนะครับผม มามามา ตอนแรกพ่อควานว่าจะตัดงานะครับผม ตัดปลายงาแต่พ่อควานคิดว่าไม่ตัดนะครับผม จะปล่อยให้ยาวเลยนะครับผม เก็บไว้นะครับผม มาเยอะ เย้เนาะเอากันนานๆเอาไหนฮะเยอะ ดูหัวน้องจะเชิด เวลาน้องเดินหัวจะเชิดนะผม เก็บเก็บงาไว้ก่อน <laughs> ไม่ต้องตัดนะผม เผื่อเราได้กลับบ้านนะผม เวลาน้องเดินหัวจะเชิดนะครับผม สังเกตดูนะผม หัวน้องจะเชิดนะผม เวลาเดินนะผม น้องก็อาจจะ ไม่ใช่ผอมนะผม ก็คือ น้องเป็นวัยที่เจริญเติบโตนะผม ชอบแวะนะผม แวะ กินหญ้านะผม อยู่ในวะเอ๊ะเนาะ เยอะ เฮ้ย อยู่ในเว้ย อันนี้พูดเป็นภาษาของบ้านของควานเองนะผม เพราะว่าน้องจะ จะเป็นภาษาแบบชาวกวยนะผม คนสุรินทร์เหลานะครับผม บั้นท้ายน้องก็จะ สูงประมาณนี้นะผม ดูเวลาน้องกินนะผม โอ้โห น้องเป็นช้างที่ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับผม <laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่ นี่ครับผม <laughs> ขวานก็หอบแล้วลูกหอบแล้วลูกเอาเอาอนุหอบไป เอาอนุหิวมากแล้วลูก ดูเหน็บงาไว้ด้วยนะครับผม ไม่ยอมปล่อย <laughs> หอบอีก ดูครับผม เดี๋ยวว่าควานบอกว่า อ่า น้องเป็น ช้างแบบไหนเนาะ เพราะว่า ควานเองก็จะเห็นน้องจะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับผม เหน็บไว้ในงาครับผม ถึงเคี้ยวไม่ทัน แต่เหน็บไว้ในงาตลอดนะครับผม น้องจะหาที่ว่าอร่อยอร่อยนะผม ที่เขาตัดหญ้านะผม ดูนะผม ในใน นี่ นี่ ดูนะผม ไม่พออีกไปกินอีก ฝั่งนู้นอีก ไปกินหญ้าอีกนะครับผมดู ดูนะผม ความฉลาดของน้องมีเยอะนะครับผม แต่ควานจะไม่ค่อยจะ เต็มที่กับ เอ่อคือไม่ให้น้องทำนะผม ว่าอะไรวะ เอ๊ะเนาะ ควานก็ไปตัดอ้อยมาด้วยนะครับผมมีอ้อยเยอะนะครับผม มา เบ้มาเยอะ ปล่อยปล่อยหญ้าทิ้งเฉยนะครับผม โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับผม ดับควันเองนะครับผมก็หวานเจี๊ยบนะครับผม นี่นะครับผม แบบควันเนาะควันก็ ไม่รู้ <laughs> จะบรรยายยังไงนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม เก็บลูกอนุไม่หิวแล้วลูก จะรีบไปไหน รีบไปทันน้องขวัญข้าวเหรอ นี่ ทำไมคนเก่งโอ้โหดูนะผม เหน็บไว้ทั้งสองงานนะผม สองข้างไม่ใช่สองงาน <laughs> สองข้างนะครับผม น้องจะ ฉลาดนิดหน่อยนะครับผม เรื่องที่ว่าเหน็บไว้นะผม พอดีนะผม เอ่อพังพลอยนี่นะครับผมแล้วก็ขวัญข้าวเนาะ จะไปก่อนนะครับผมแล้วก็ ไปไม่ทันนะครับผม พอดีขวัญนอนกำลังตื่นนะครับผม ฝนตกด้วยอากาศเคลิ้มนะครับผม ประมาณนี้ครับผม สูงมากนะผมตอนนี้นะผม สูงเกือบเท่าพัง พลอยนี่นะครับผม พลอยนี่ก็ เป็นช้างของคุณแม่ของควานเองนะครับผม ควานก็ตั้งชื่อนะครับผมพลอยนี่นะครับผม ดูน้องก็เดินไปประมาณนี้นะครับผมก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม ก็หกโมงจะเข้า ทุ่มหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้นะครับผม ไปช้ากว่าเพื่อนนะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผม กับควานเองนะครับผม <laughs> กับน้องช้างนะผมใช่กับควานเองนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ